มือใหม่ฟังทางนี้ อย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อกล้องเว็บแคมหากคุณยังไม่ได้ดูวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องก่อนไปชมวิดีโอกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่าน วันนี้พบกันเช่นเคยนะครับกับช่องหนุ่มใต้หลงถิ่น วันนี้ผมมีเทคนิคดีๆนะครับ ที่จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ก็คือการเปลี่ยนกล้องของโทรศัพท์มือถือ iPhone หรือ Android ของเรานะครับ ให้เป็นกล้องเว็บแคมนะครับ เพื่อใช้ในการไลฟ์สตรีมหรือการทำคลิปลง YouTube นะครับ เดี๋ยวเราไปชมวิธีการกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับให้เพื่อนๆนะครับ เข้าไปที่ Google นะครับ แล้วก็พิมพ์นะครับ Iriun Webcam นะครับ ตามที่ผมพิมพ์นี้เลย จากนั้นกด Enter นะครับ ผลการค้นหาของ Google นะครับ ก็จะนำมาที่ Iriun Webcam นะครับ เป็นการค้นหาอันดับที่ 1 เลยนะฮะก็ให้เพื่อนๆคลิกเข้าไปนะครับ เมื่อมาที่หน้าเว็บของ Iriun Webcam เนี่ย ก็จะมีนะครับตัวเลือกให้เลือกทั้งหมด 3 หัวข้อด้วยกัน หัวข้อที่ 1 ก็คือสำหรับ Windows นะครับ หัวข้อที่ 2สำหรับ Mac นะครับ หัวข้อที่ 3สำหรับ Ubuntu ในกรณีนี้ของผมใช้ Windows นะครับ ก็คลิกเพื่อดาวน์โหลดได้เลย หลังจากเพื่อนๆดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ก็จะได้เป็นไฟล์ตัวนี้มานะครับ ก็สามารถคลิกที่ไฟล์ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะติดตั้งลงเครื่องของเราได้เลยนะครับ กรณีนี้ของผมติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือแอปตัวนี้นะครับ เช่นเดียวกันกับบนโทรศัพท์มือถือนะครับ ก็ให้เพื่อนๆติดตั้งตัวแอปพลิเคชันนะครับ Iriun Webcam ลงบนโทรศัพท์มือถือด้วยเช่นกัน เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปหน้าจอโทรศัพท์มือถือไว้ให้นะครับสำหรับบนหน้าจอมือถือนะครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ Play Store นะครับสำหรับ Android หรือเข้าไปที่ App Store นะครับสำหรับ iOS นะฮะ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆพิมพ์ค้นหานะครับ Iriun Webcam ได้เลยนะครับ เนี่ยครับ เราก็จะเจอหน้าจอของโปรแกรม Iriun Webcam นะครับ จากนั้นให้กดติดตั้งแอปพลิเคชันนะครับ และเมื่อเราติดตั้งแอปพลิเคชันเสร็จนะครับ ให้เปิดหน้าแอปพลิเคชันบนมือถือได้เลยนะครับ ให้เรากด continue นะฮะ โปรแกรมจะถามว่าอนุญาตให้ iReal Webcam เนี่ย ถ่ายรูปและบันทึกวิดีโอหรือไม่นะครับ เราก็กดอนุญาตนะครับ ต่อไปก็จะถามว่าอนุญาตให้ iReal Webcam เนี่ยบันทึกเสียงหรือไม่นะครับ ก็กดอนุญาตเหมือนเดิม เพียงเท่านี้ โทรศัพท์มือถือของเพื่อนๆก็กลายเป็น Webcam เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะสามารถใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ เป็นกล้อง Webcam ได้ สามารถสลับกล้องหน้าหลังได้นะครับ อันนี้สลับซ้ายขวานะครับ สลับกล้องหน้าหลังที่ตัวโทรศัพท์เนี่ยให้เรากดที่รูปประแจนะครับ ทันทีที่เรากดที่รูปประแจนะครับ ตัวกล้องก็จะทำการตัดการเชื่อมต่อนะครับ หลังจากที่เราทำการเลือกกล้องเป็นกล้องหลังเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการปิดโปรแกรมแล้วก็เปิดโปรแกรมใหม่นะครับ เพื่อที่จะสามารถ ใช้งานกล้องได้เหมือนเดิมนะฮะ โปรแกรมก็อาจจะมีการตัดภาพออกไปนะครับ ในช่วงที่เราสลับกล้องก็ให้เราเปิดปิดแล้วก็เปิดโปรแกรมใหม่นะครับ ก็จะได้ภาพ ประมาณนี้นะครับ เราก็ต้องจัดแสงจัดอะไรให้ดีนะ ความละเอียดก็ขึ้นอยู่กับโทรศัพท์มือถือของเราเลยนะครับ เนี่ยเราสามารถเลือกความละเอียดได้จากตัวโปรแกรม หลังจากนั้นเราก็สามารถนำ ภาพที่ได้จากกล้องโทรศัพท์มือถือนะครับ ไปใช้ live stream ผ่านโปรแกรม OBS หรือใช้ในการประชุมออนไลน์ หรือใช้วิดีโอคอลผ่านแอปไลน์ในคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆจะนำไปใช้เลย ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเห็นว่า มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องหนุ่มใต้หลงถิ่นให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ